สวัสดีครับ จากช่องจ่าใจ M1 ครับผม มื้อนี้นำเสนอครับ ไม้ดอกไม้ประดับครับผม ขายครับ ขาย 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 สนใจติดต่อมาได้ ทางช่องของจ่าใจ M1 ครับผม ขายทุกอย่างครับที่นี่ครับ ขายถืกกว่าครับ แต่ลงทุนแพงเหลือเกินครับ บ่เป็นหยังครับ เพื่อแฟนเพจครับผม ก็สิมีบอนสี บอนหยัง ผมก็บ่ค่อยชำนาญนะครับเด้อ เบิ่งเอาครับ นี่ต้นตะบองเพชรครับ บอนสีสวยๆ ครับผม ราคาถูกๆ โป๊ยเซียนครับผม โป๊ยเซียนนี่ทายเลขได้นะครับ นับดอกไม้ของเพิ่นที่เกิดขึ้นมานะครับ แล้วซื้อหวยครับ รัฐบาลนะครับ แล้วซื้อหวยใต้ดินเลิกจับนะครับ หางจระเข้ครับผม ว่านหางจระเข้ ตัวนี้สุดยอดครับ ตัวนี้ครับ บ่จักชื่อครับ แต่ขายอยู่ 2,500 ครับเด้อ ตัวนี้เด้อ เพราะมันสวยซะเหลือเกิน โป๊ยเซียนเนี่ยครับ สูตรเด็ดหาหวยครับ นับดอกเกิดใหม่เลยครับ จักดอกจักดอกเกิดใหม่แล้วครับ แม่นครับ ผู้มีวาสนานี่ ถูกหวยประจำครับ ดูแลเพิ่นได้ดีครับผม ขายนะครับ ขาย สนใจติดต่อมาทางช่องจ่าใจ M1 ครับผม ว่านออกคลิปดนตรีครับ ซ้อมอยู่สามลบ เพิ่นได้ส่ำนั้นแหละครับ คนเฒ่าแล้วครับ บ่ค่อยจื่อซุมื้อนี้ครับ อายเด็กน้อยเขาเจ้าคือกันครับ เขาเล่น สาวกิมกนกวรรณนะครับ สุดยอดครับผม ของผมมันอยากค้างแหน่ล่ะครับ สิได้เอาลงไปซ่อมแล้วครับ อุบลครับเอกคดีครับผม ช่างใดอยู่ใกล้ๆก็ได้เบิ่ง เม้นมาเด้อครับเด้อสิไปสร้างช่องเลาครับเปลี่ยนลูก ปุ่มกด เปลี่ยนลูกยางครับผม บ่มีอีหลีสิได้ลงอำนาจครับไป ซ่อม แค่นี้เด้อครับสวัสดีครับโอ้ได้ยินเสียงบ่ครับ นกเอี้ยงครับนกเอี้ยงครับ บรรยากาศช่วงเช้าครับ นกเอี้ยงออกหากินครับ มีเสียงนกกาเหว่าอยู่ในวัดพร้อมครับบ่แม่นกาเหว่าเรื่องนะครับกาเหว่าป่าครับ ในวัดนาอุดมวนารามมันมีป่าครับ เป็นป่าเพิ่นรักษาต้นไม้ไว้หลาย เพิ่นก็เลยแต่เก่ามีฮอดลิงนะครับตัวหนึ่งมาอยู่ซุมื้อนี้บ่เห็นแล้วครับ เอาสภาพ ข้างหน้าก็เป็นโรงพักนะครับเด้อ ศาลาวัดครับผม กำแพงวัดครับผม สภาพบ้านจ่าใจครับผม ไม่ออกไป ใส่บาตรครับผม สวัสดีครับไปแล้วครับ